สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีการประชุมครม.นะครับ ก็มีมติครม.ที่สำคัญ สอง เรื่องนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือนะครับ เกี่ยวกับภาระค่าครองชีพประชาชนนะครับ ที่เป็นผลมาจากการปรับเพิ่มของราคาพลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาค่าไฟฟ้า แล้วก็ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโดยวันนี้นะครับครม.ได้มีการอนุมัติมาตรการให้ความช่วยเหลือ สอง เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือราคาค่าไฟฟ้านะครับ โดยราคาค่าไฟฟ้านะครับ จะมีการจัดกลุ่มนะครับของผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยนะครับ กลุ่มนี้นะครับจะมีการคิดอัตราค่าไฟฟ้านะครับอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ส่วนกลุ่มของผู้ที่ใช้ไฟเกิน สามร้อย หน่วยนะครับ ก็จะมีการตรึงราคาค่าไฟฟ้านะครับไว้ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะครับ โดยการตรึงราคาค่าไฟฟ้านี้นะครับ จะเป็นการตรึงราคาไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งอัตราค่าไฟฟ้านะครับที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์นั้นก็ต้องถือว่าเป็นอัตราเดิมนะครับที่เราได้มีการจ่ายกันอยู่ทุกวันนี้นั่นก็หมายความว่าการที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าช่วงปลายปีจะจำเป็นต้องมีการปรับเพิ่มอัตราค่ากระแสไฟฟ้านั้นก็ไม่เป็นความจริงแล้วนะครับ เพราะว่าครม.ได้มีการตรึงราคาค่าไฟฟ้าไว้ให้เป็นเท่าเดิมเหมือนปัจจุบันก็คือหน่วยละ สี่บาทสิบแปด สตางค์ไปจนถึงสิ้นปีนั่นเองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผู้ที่ใช้ไฟน้อยก็คือใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วย ก็จะได้อัตราพิเศษก็คืออยู่ที่หน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์นั่นเองนะครับเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องของการตรึงราคาค่าน้ำมันนะครับ โดยวันนี้ครม.นะครับได้มีมตินะครับอนุมัตินะครับให้มีการตรึงราคาค่าน้ำมัน เฉพาะราคาค่าน้ำมันดีเซลนะครับอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสาม บาทนะครับ โดยการตรึงราคาค่าน้ำมันดีเซลลิตรละ สามสิบสาม บาทนี้นะครับจะเป็นการตรึงราคาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้นะครับและถ้าหากว่าเลยวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมไปนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ารัฐบาลจะมีการต่ออายุการตรึงราคาค่าน้ำมันดีเซลต่อไปอีกหรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นสรุปก็คือว่าตอนนี้นะครับราคาน้ำมันดีเซลนะครับก็จะตรึงไว้อยู่ที่ไม่เกินลิตรละ สามสิบสาม บาทนั่นเองนะครับและทิ้งท้ายข่าวสำคัญนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นกำหนดการนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงรายละเอียดของโครงการการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับโดยเป็นการแถลงรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นทางการนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับลงทะเบียนในฝั่งของประชาชน ซึ่งเรามีข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐสำหรับกลุ่มของผู้ที่มีสมาร์ทโฟน แต่ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็ขอให้รอติดตามฟังการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับว่ากลุ่มของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นจะลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่แล้วก็ผ่านช่องทางใด รวมไปถึงฝั่งของร้านค้าที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนะครับว่าร้านค้าจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างและจะมีการเปิดรับลงทะเบียนในฝั่งของร้านค้าในวันที่เท่าไหร่ในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับและในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าหากว่าทางรัฐบาลนะครับได้มีการแถลงข่าวออกมาเป็นอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะนำเอารายละเอียดทั้งหมดที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงออกมานะครับมาสรุปให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ